สวัสดีครับทุกท่าน พบกันวันหยุดนะครับ วันนี้วันเสาร์ นะครับ ก็พักผ่อนอยู่บ้านกันก็เลยเอา พระสมเด็จที่ คิดว่าดูง่ายนะครับ ดูง่ายไม่มีเสน่ห์ไม่มีอะไรหรอกนะฮะเรียบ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  นะครับเรียบเรียบ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ดูง่าย จะดูเก๊ก็ง่าย จะดูแท้ก็ง่าย ก็แล้วแต่ใครจะดูนะครับ <laughs> นะเล่นแค่ชอบนะฮะเล่นแค่ชอบอย่า ไป ฝันถึงองค์ละห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านมันมันไม่มีหรอกครับไม่มีหรอก แลกเปลี่ยนแบ่งปันไปก็หลักพันหลักหมื่นก็ ก็ตามสภาพความสวยงามนะฮะตามสวยงามนะครับ พระที่เรารู้ว่าห้าสิบล้านยี่สิบล้าน มันก็ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เป็นเรื่องเท็จหรือเปล่า เขาว่าตามๆกันมาผมเล่นพระสมเด็จมาผมก็ได้ยินเขาว่ามาแล้วผมก็เลยไม่รู้มันจริงหรือเปล่าก็ไม่เคยเห็นนะครับอาจจะจริงก็ได้ อาจจะจริงก็ได้สำหรับคนที่ มีเงินมีทองมากมายนะครับระดับ มหาเศรษฐี ระดับมีเงินระดับ ร้อยล้านพันล้านนะครับเงินล้านสองล้านมันก็คงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับพวกเขาอะนะครับแต่สำหรับเราเรานี่ก็ เงินล้านนี่ก็เยอะมากนะครับเยอะมากก็ ไม่ฝันนะนะฮะไม่ฝัน <laughs> เล่นแค่ชอบเล่นแค่ชอบนะครับ ถ้าเซียนรับซื้อองค์ละห้าล้านสิบล้านซื้อสิบวันหมดตัวเลยนะครับ ซื้อองค์ละสิบล้านรับซื้อองค์ละสิบล้านซื้อสิบ สิบองค์นี่ถึงกับร้อยล้านนะครับเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งนี่หมดไปกี่ล้านนะฮะปีหนึ่งหมดไปกี่ล้านนะแล้วเราต้องนึกถึงข้อเท็จจริงด้วยนะฮะ มันมันง่ายสำหรับการโฆษณา มันง่ายสำหรับการโฆษณานะครับว่า วันนี้ไปซื้อพระมาหนึ่งองค์สี่สิบล้าน สี่ล้านวันนี้จบซื้อพระมาเป็นล้าน ล้านจริงหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าร้านค้าก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้กับเขาอะนะ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเงินร้อยเงินพันก็มีความสำคัญสำหรับพวกเรานะครับ เล่นพระจริงๆก็ไม่ได้อยากให้เล่นจนครอบครัวเดือดร้อนนะฮะเล่นเล่นแค่ชอบนะครับมีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้น เล่นเอาที่ตัวเองชอบนะฮะพุทธคุณก็เกิดได้ทุกคนนะฮะเกิดได้ทุกที่นะครับ แม้แต่รูปภาพนะครับก็ยัง เป็นพระ เป็นพุทธคุณได้นะครับ นะพูดเยอะแล้วนะครับองค์นี้เป็นพระที่ดูเรียบร้อยนะครับผิวพรรณสะอาดสะอ้านดี ผิวพรรณสะอาดสะอ้านดีเป็นลักษณะของวัดระฆังที่มีซุ้มแบบนี้เขาเรียกว่าซุ้มหวายผาซีกนะครับ หวายผาซีกก็เหมือนจะ เป็น ผาครึ่งอ่ะเห็นไหมมันจะมันจะไม่ม้วนตัวหดตัวเหมือนพวกซุ้มเส้นขนมจีนนะครับมันจะเหมือนแบนๆนะครับ ลักษณะพุทธศิลป์ก็ เห็นไหมครับมีจะมีเฉียงเฉียงเอียงเอียงมานะองค์นี้ ถือว่าสวยสมบูรณ์ ตรงนี้ผิวขาวๆพวกนี้เป็นฝ้าขาวพวกนี้คือแป้งรองพิมพ์นะ แป้งรองพิมพ์ลองปัดลองเช็ดออกแล้วพอโดนน้ำโดนอะไรก็ ก็จะขึ้น ไอ้ก็จะหายไปแต่พอแห้งก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับและองค์นี้ที่อยากจะนำเสนอที่คิดว่าดูง่ายนะครับจะดูง่าย ของเก๊ก็มีนะครับที่เม็ดมวลสารเริ่มเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องดูการหดตัว นะครับหดตัวแยก มวลสารหนึ่งก้อนเนี่ย พื้นเนื้อขอบบริเวณเนี่ยท่านจะแยกออกจาก ออกจากก้อนมวลสารนะฮะทุกทุกองค์ นะครับทุกองค์เป็นพระของพระเก่าก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเนื้อจะไม่ติดเป็นดูดซับไปเลยอย่างเงี้ยนะเห็นไหม เหมือน เหมือน เหมือนแยกกันต่างหากเลยเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ องค์นี้ก็หลังเรียบๆเนียนๆเป็นเด็ดวัดระฆังหลังเรียบนะครับ ขอบก็ถูก ใช้ถูกจับมาจน คมหายไปหมดแล้วนะครับร่องรอยนะครับ อาจจะเกิดจากการฝนเพื่อทำกรอบก็ได้นะ ก่อนมาถึงมือผมนี่ก็ไม่รู้ว่าผ่านมือใครมาบ้างนะพระนับร้อยนับพันปี นับร้อยปีก็พอละไม่ถึงพันนะเดี๋ยวเวอร์เดี๋ยวโดนด่าอีก <laughs> เรามาดูเนื้อกันดีกว่านะว่าองค์นี้มันมีความพิเศษตรงเนื้อหาแบบไหนนะครับ มีความพิเศษเป็นผ้าดูง่ายสีผ้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่เพี้ยนตานะครับสีก็จะออกสีนี่แหละเหลืองๆอมอมขาวแต่พื้นสีขาวเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ทำคลิปได้สะใจจริงๆเลยมันชัดเจนดีนะครับบางทีบางบางวันก็ทำไม่ชัดก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะกล้องหรือเปล่า นี่เห็นไหมครับมวลสารก้อนนี้เห็นไหมครับดูท่านดูผิวบริเวณรอบๆที่เป็นเนื้อส่วนใหญ่นะฮะจะแยกตัวออกจากก้อนมวลสารนะครับเนี่ยก้อนเนี้ยนะครับแยกตัวออกจากก้อนก้อนมวลสาร เม็ดแดงเป็นไฝเลยนะครับติดอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ก้อนหนึ่งนะครับเนื้อบริเวณรอบๆท่านก็จะแยกตัวออกไปนะครับ นี่คือลักษณะของมวลสารของ พระสมเด็จที่ที่มีมวลสารก้อนใหญ่เนื้อต้อง แยกออกจากกันแบบนี้นะฮะเห็นไหมตรงขมับตรงพื้นตรงคอนะครับ เนี่ยเป็นคราบเหนอะคราบแป้งนะครับเห็นไหมพื้นผิวนะครับ พื้นผิวแบบนี้เป็นคราบเหนอะคราบแป้งเราเช็ดไปเถอะนะครับเช็ดปุ๊บพอแห้งมาก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับแห้งมาเหมือนเดิม เนี่ยนะครับพื้นผิว พวกนี้จะเป็นเม็ดมวลสารใหญ่นะครับ ไหม ผิวจะแยกออกจากก้อนมวลสาร ผิวจะแยกออกจากก้อนมวลสาร นี่คือวิธีการดูพระ อีกวิธีหนึ่งนะฮะที่เขาสั่งสอนกันมาเราก็จะจำไว้นะครับ แยกนะเป็นโพรงเป็นหลุมเป็นบ่อลงไปข้างล่างตรงนี้แขนไม่ว่าเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดน้อย นะครับเม็ดเม็ดเล็กกับเม็ดน้อยนี่อันเดียวกันนะแต่เพียงภาษาพูดนะครับ ภาษาเหนือนี่อันเล็กๆเขาก็เรียกว่าอันน้อยๆนะครับอันน้อยๆภาษาเหนืออันน้อยๆนะครับ เหมือนคนไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับแม่ค้าถามเอาเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ คนตอบก็บอกว่าเอาเส้นน้อยนะครับแม่ค้าก็ใส่ให้เส้นมานิดเดียวนะฮะ โมโหทีนี้โมโหว่าทำไมใส่เส้นมาให้นิดเดียวคนขายเป็นคนไทยไง น้อยก็นึกว่านิดเดียวไงแต่ภาษาเหนือก็บอกน้อยนี่หมายถึงเล็กนะฮะก็เลยเข้าใจผิดกันนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องเล่าตลกนะอย่าเพิ่งเครียดนะครับเอามาเล่าให้ฟังกัน นะฮะ เป็น เห็นไหมครับการยุบตัวขอบท่านก็จะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเป็นพระที่สะอาดสะอ้านเนื้อนุ่มนะครับ พระองค์นี้เคยอยู่กับผมนะฮะแล้วก็ ไปอยู่กับ อีกท่านหนึ่งนะฮะก็ขอนิมนต์กลับคืนนะครับองค์นี้ก็นิมนต์กลับคืนได้มา ไว้ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับคิดถึงคิดถึงก็ ทาบทามก็ได้คืนมานะครับ อนาคตไม่รู้จะไปอยู่กับใครอีกนะครับสมเด็จท่านก็จะเลือกเห็นไหมครับเป็นผิวเป็นผิว เรียบๆนะครับพื้นนะแต่ไม่ไม่ได้เรียบเนียนเหมือนพื้นกระเบื้องนะจะมีการเหี่ยวการย่นอยู่เนี่ยผมเอียงๆให้ดูเห็นไหม การเหี่ยวการย่นการเป็นเสี้ยน เราก็ไม่รู้ว่าวัสดุที่เขามาทับหลังหรือว่าตอนทำพระเขาวางไว้กับอะไรนะครับ แบบนี้เขาก็ตีเป็นพื้นเรียบไปนะครับหลังเรียบ เนี่ยมวลสารเห็นไหมครับ มวลสารจะเป็น ก้อน แยกตัวออกมาเห็นไหมครับ เนี่ยครับคือ ลักษณะของมวลสารนะครับ นี่เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดแดง เม็ดแดงก็มีให้เห็นเม็ดเล็กๆก็มีเม็ดใหญ่ๆก็มีนะครับ มีไปทั่วนะครับไม่จำกัดว่าจะต้องมีองค์ไหน ใครเล่นสมเด็จเนี่ยถ้าถ้าลองเห็นเปลือกข้าวสารหรือว่าลักษณะ เป็น คล้ายๆเปลือกหอยเนี่ย ถ้ารักษาดีๆนะครับภาพแบบนั้นนะองค์การ ด้านบนเขาบอกว่าถ้ามีตรงนั้นราคาจะเยอะมากเพราะมันพบเจอน้อยนะครับ มีพี่ชายท่านหนึ่งบอกผมว่า เม็ดข้าวสารเนี่ย ข้าวเปลือกเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยถ้าเขาตำข้าวนะครับตำข้าวแล้วเอามาหุงข้าวเนี่ยข้าวข้าวเปลือกเม็ดไหนที่แบบรอดพ้นจากการตำมาได้เนี่ยเขาว่าเป็นของมงคลนะฮะ คงกระพันนะแคล้วคลาดนะฮะเพราะว่าในโคกโคกหนึ่งตำตำข้าวนี่ไม่รู้กี่เม็ดกี่พันเม็ดนะแต่หลุดรอดออกมาได้ไม่กี่เม็ดเนี่ยแสดงว่า เป็นของดีของมงคลนะ สมเด็จพุทธจารย์ท่านก็เอามานะครับ เอามาผสมเป็นมวลสารใน ในเนื้อพระนะ ในพระสมเด็จนะครับ อันนี้คือข้อมูลข้อมูลจาก พี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ได้แนะนำมานะครับ ผมก็คิดเห็นตรงกันกับท่านนะครับ ว่ามันเป็นของของดีเนาะ ท่านคิดดูดิครกหนึ่งอ่ะเอาข้าวเปลือกมาตำตำ ตำไม่รู้เท่าไหร่นะจนเป็นข้าวสารออกมาตำเสร็จไม่พอต้องเอามาพัดมาวีออก นะฮะผัดข้าวเขาเรียกว่าผัดข้าวใช่ไหมผัดเสร็จก็ต้องเอามา ล้างมาอะไรอีกแต่เวลาหุงอ่ะมันติดมาเม็ดสองเม็ดอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นของดีมากนะ หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นนะครับข้าวหุงข้าวนะครับแต่ข้าวสมัยนี้ใช้โรงสีก็อาจจะพบเจอน้อยหน่อยนะครับ ผมมานำเสนอเหนือไอ้นำเสนอลักษณะการ หดตัวของมวลสารที่อยู่ ในพระสมเด็จนะครับก็จะเป็นลักษณะของมวลสารที่ก้อนใหญ่ เพราะก้อนใหญ่การหดตัว การหดตัวของ ขององค์พระก็ต้องมีนะครับเนื้อพระต้องแยกออกจาก สม เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูในหนังสือนะบางองค์ เราจะ ได้เห็นพร้อมๆกันนะครับว่าการแยกตัวเป็นแบบไหนแป๊บหนึ่งนะครับ มันคลิปก่อนผมก็เอามาให้ชมละเดี๋ยวมันมีอยู่องค์หนึ่งที่ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ย ลักษณะการ การหดตัวแยกตัวของ ของมวลสารกับเนื้อพระเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม จะจมอยู่ข้างในเนื้อบริเวณรอบๆจะรอบๆเม็ดมวลสารจะ แยกชั้นออกไปแยกตัวออกไป นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มวลสารจะอยู่เป็นก้อนเลยแล้วก็เนื้อท่านก็จะ ยุบเว้าไปนี่คือลักษณะพระเก่ามวลสารเม็ดใหญ่ต้องเป็นลักษณะนี้นะแต่ถ้าจมแล้วเนื้อชิดสนิทกันเลยมันก็น่าสงสัยนะครับเพราะว่าการเวลาเนี่ยมันต้องแยกจากกันนะครับมันต้องแยกจากกัน นี่ผมขออนุญาตเอาองค์ครูมา เปรียบเทียบให้ดูนะครับจะได้จะได้ อันนี้กันนะครับเนี่ยองค์อย่างองค์เนี้ยเห็นกันเห็นไหมฮะตรงเนี้ย ฮะเป็นมวลสารจมแต่ไม่หลุดออกมานะครับถ้าหลุดมาก็จะเป็นโพรงที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดมวลเล็กไม่จำเป็นต้องมีมวลสารเยอะนะครับ ทุกวันนี้มวลสารเยอะๆจนน่ากลัวก็มีนะครับ จนน่ากลัวก็มีนะครับองค์นี้ก็ หวังว่าจะเป็นประเด็น นะครับ ให้ได้คิดกันบ้างนะครับไม่ ไม่ได้ว่า พระผมแท้หรอกนะครับแต่มันมีประเด็นที่ควรจะรับรู้ไว้ว่าลักษณะการแยกชั้นแยก วัสดุจาก มวลสารก้อนกับเนื้อพระต้องควรแยกกันเป็นแบบไหนนะครับองค์นี้ก็ อาจจะเป็น จุดประกายให้ท่านที่กำลังศึกษาอยู่ได้เป็น ความรู้พื้นฐานนะครับส่วนจะเก๊จะแท้ก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณานะครับผมไม่มีสิทธิ์ ไปโต้แย้งอะไรกับท่านได้นะครับเพราะว่าเป็น ความคิดของท่านเองนะครับผมก็ได้แต่มาบอกแนวทางให้รับรู้รับทราบกัน เท่านี้เองนะครับพระองค์นี้ก็ไม่ใช่พระราคาสิบล้านร้อยล้านนะครับก็เลยไม่ได้มีปัญหากับทุกท่านนะครับ เล่นพระก็ อยากให้เป็นมิตรภาพดีๆนะครับ เป็นมิตรภาพดีๆ นะครับด้วยความจริงใจจากเงาเซียนนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับในวันพักผ่อนอยู่กับครอบครัวนะครับ ทานข้าวทานน้ำพักผ่อนดูบอลนะครับ ก็ ทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ